MECOTEK สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวเครื่องสกัดกาแฟนะครับ Stardust Manual Espresso ครับ 58 นะครับ ก็คือขนาด5 Basket 58 Stardust นี้เลย สวยงามมากเนาะ Manual Espresso นะครับ ก็ตัวนี้ข้อดีคือมันลากช็อตได้ครับ กับกลุ่มเครื่องชงที่เป็น slow bar นะครับ ก็เป็น manual 100% เลย ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ตัวนี้ใน 1 กดเราสามารถลากช็อตได้ ก็อยู่ที่เราสามารถปรับได้เลย และคลิปเนี่ยเราจะมาแนะนำการประกอบนะครับ เวลาเราได้ของไปก่อนก็เป็นพวกตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาพูดอีกทีตัวเครื่อง มี บาสเกตนะครับ มีบาสเกตเนี่ยมันสามารถถอดสลับเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ไอ้ฝาไอ้หัวตรงนี้อันนี้เป็นหัว preheat อันนี้เป็นหัวสกัดนะครับ มันถอด เราก็สามารถถอดมาสลับเปลี่ยนใช้ได้ แล้วแต่ความถนัดมือ คนมือเล็กก็ใช้ตัวปุ้มๆหน่อย คนมือใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่หน่อย แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วก็มีพวกยางอะไหล่คอยเปลี่ยนพวกนี้นะครับ คราวนี้เข้าเรื่องครับการประกอบนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือประแจเลื่อนครับ หกเหลี่ยมครับ แค่นั้นเองครับ แล้วก็เรื่องการประกอบผมขอแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกคือตัวเครื่อง เวลาแกะมาก็จะมีตัวเครื่อง ส่วน2ก็คือส่วน chamber นะครับ ก็จะมีตัว chamber กับตัว pressure gauge นะครับ แล้วก็ส่วน3เนี่ยก็จะเป็นตัวด้ามคันโยกนะครับ ก่อนอื่นเลย ขั้นแรกนะก็คือคันโยกนะครับ คือถ้าเราไม่ใส่คันโยกเนี่ย เราจะมันเหมือนมันติดอะไรอยู่นะครับตรงเนี้ย เพราะเราไม่มีแรงในการงัดนะครับ ให้เราใส่ตัวคันโยกก่อนนะครับ หารูครับรอบๆตรงนี้ มันจะมีรูอยู่อ่ะใส่เข้าไปแล้วก็หมุนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นดูนะเมื่อกี้เราออกแรงก็ไม่หมุนอันนี้เรา แล้วก็กด โอเคเมื่อเราใส่คันโยกเสร็จปุ๊บยกมันขึ้นนะครับ แล้วค้างไว้ คราวนี้เรามายุ่งส่วนที่2นะครับ ก็คือส่วนของตัว chamber นะครับ ให้เราสังเกตว่ามันจะมีช่องใส่ pressure gauge นะครับ ก็คือเวลาเราสกัดเราก็ต้องดูตัวเกจมันนะครับ ว่ากี่บาร์สกัดกี่บาร์ ก็มาใส่ให้วิธีใส่เนี่ย ก็ไม่ยากครับ ก็ใส่เข้าไป สุดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราพอแน่นมือแล้วเราก็ค่อยเอาประแจเลื่อนเนี่ยครับมาใส่ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จส่วนที่2นะครับ แล้วก็ส่วนที่3ก็คือเรามาประกอบกับตัวเครื่องนะครับ วิธีประกอบเนี่ยเราดูร่องบากนะครับ บากเนี่ยจะอยู่ข้างบนนี้ แล้วตัวเนี้ยรูด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป มันจะมีแผ่นรองตรงนี้นะ ดันเข้าไป โอเคดันเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็หมุนล็อกด้วยตัวนี้นะครับ เราล็อกแค่ตัวเดียวคือตัวนี้นะครับมันจะได้ถอดได้ตัวบนเนี่ยถ้ามันไม่พอดีเราก็ เอาหกเหลี่ยมขันเข้าไปแล้วก็เมื่อเราใส่เสร็จเนี่ย เราโยกลงมาปิดได้ไหม ถ้าได้ก็คือผ่านถ้าไม่ได้อาจจะต้องขยับตัว ใช้หกเหลี่ยมขันตรงนี้แล้วก็ขยับ ว่าเอ้ยมันตรงไม่ตรงนะครับประมาณนี้ครับวิธีประกอบเราก็สามารถใช้ได้แหละลองดู อันนี้ก็คือสกัดได้แล้ว อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็วิธีใช้คร่าวๆนะครับเวลาเรา ใช้เนี่ยเราก็เอาน้ำร้อนใส่ในนี้แล้วก็กดลงไปวิธีไอตัวใส่ตัวบาสเกตนะครับให้เราตรงนี้เข้าตรงกลางเห็นไหมเดี๋ยวสักครู่นะวิธีใส่บาสเกตนะครับหลายคนอาจจะงงนะครับให้เราเนี่ยดันเข้ามาอยู่ตรงนี้ เฉียงเข้าอย่างนี้ ไม่ต้องเฉียงเลยนะเราเข้าตรงๆตรงนี้เลย คราวนี้เราก็บิดเข้าอย่างนี้ มันก็จะล็อกแล้วดันปึ๊บล็อกแล้ว ถ้าเราไม่ถนัดฝั่งนี้เราก็เปลี่ยนมาฝั่งนี้ วิธีก็ยังเหมือนเดิมครับเราดันเข้าไปตรงนี้แล้วก็ปิดล็อก ประมาณนี้ก็ได้2แบบครับส่วนเรื่องการสกัดว่าต้องใช้เรโช อัตราส่วนเท่าไหร่เนี่ย1:2 1:15อะไรเงี้ยแล้วนี้แล้วแต่สูตรคนเลยส่วนขนาดต่างๆเนี่ยมันมีข้อมูลให้อยู่แล้วก็สามารถไปดูได้เลยนะครับส่วนนี้คือวิธีการประกอบ ก็ประมาณนี้ครับกับตัว Stardust 58 Manual Espresso นะครับเครื่องสกัดกาแฟประเภท slow bar นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปการประกอบก็จบลงเพียงเท่านี้ครับก็ถ้าผมแนะนำผิดอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง MECOTEK เราด้วยและอย่าลืมอุดหนุนช่อง MECOTEK เราด้วยนะครับ